สำหรับค่าตัวคันนี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะผมขออนุญาตพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนราคานะเปลี่ยนราคาเป็นจาก 27,900 นะครับเป็น 28,900 นะพี่นะเนื่องจากว่าลองคิดแล้วนะครับลองหักค่าใช้จ่ายแล้วนะฮะไม่เหลือเลยนะครับพี่นะผมก็เลยขออนุญาตเปลี่ยนราคาสักหน่อยนะครับ นะฮะขอบคุณครับ นี่นะครับเปลี่ยนลูกปืนนะฮะเปลี่ยนลูกปืนดุมล้อนะครับผมอันนี้คือของเก่านะลูกปืนมันแตกนะครับผม เดี๋ยวไปดูของใหม่กันครับ นี่นะครับของใหม่นะฮะราคา1,000 กว่าบาทนะครับผมนะฮะมือหนึ่งนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะเปลี่ยนให้ลูกค้าไปครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับผมหลังจาก เปลี่ยนลูกปืนล้อไปแล้วนะก็ยังรู้สึกว่าขับไม่ดีอยู่นะครับผมก็มาตรวจสอบล้อยางครับผมนะฮะก็เจอปัญหานะครับผมล้อยางบวมนะครับ ทำการเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ครับขอบคุณครับ สวัสดีนะฮะกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมแม็กรถบ้านอยุธยานะครับวันนี้ตัวผมนะฮะจะมารีวิวครับพี่รถยนต์เข้าใหม่1คันนะครับเป็นเจ้า โตโยต้า3ห่วงนะเครื่องดีเกียร์ดีครับพี่รถน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเลยนะฮะวิ่งใกล้วิ่งไกลสบายๆเลย ตอนนี้นะครับฝนตกอยู่นะฝนตกอยู่นะฮะอากาศช่วงนี้นะครับผม ที่อยุธยานะครับร้อนๆหนาวๆนะครับเดี๋ยวมีฝนตกมั่งเดี๋ยวไม่ตกมั่งนะฮะบางวันก็ร้อนบางวันก็หนาว นี่ครับพี่สภาพสีรอบคันเป็นไงครับพี่นะ ล้อแม็กครับพี่ล้อแม็กสวยๆเลยนะฮะจัดทรงมาเท่ๆนะครับหล่อๆเลยนะฮะคันนี้ ขอบอกราคาไปเลยดีกว่าครับผม สำหรับค่าตัวนะฮะเจ้าโตโยต้า3ห่วงสีขาวคันนี้นะ 27,900 บาทเท่านั้นนะครับ 27,900 บาทเท่านั้นนะพี่นะ งดต่อนะงดต่อนะครับราคานี้ ใครโทรมาต่อผมขออนุญาตวางสายทิ้งนะ ผมขออนุญาตตัดสายทิ้งเลยนะครับใครต่อนะ <coughs> ราคานี้นะพี่นะผมเก็บงานไปให้หลายหลายอย่างพอสมควรนะครับผมนะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าพี่อยากให้ลูกค้านะฮะได้รถดีๆไปใช้นะครับยังไม่อยากให้ลูกค้าซ่อมนะฮะ ก็เลยต้องเก็บงานไปนะครับ มาชมภายในกันดีกว่าครับ ฝนมันตกนะครับก็เลยต้องถือร่มนะฮะ ลำบากนิดนึงนะฮะแต่ถ้าจะรีวิว หลังจากนี้นะฮะก็กลัวว่าแสงจะไม่มีนะครับ ภายในก็ประมาณนี้นะครับพี่วิทยุใช้งานได้นะ วิทยุนะฮะจะใช้โหมดนะฮะ AUX แล้วก็บลูทูธนะฮะใช้งานได้ปกตินะส่วนวิทยุนะพี่มันไม่มีคลื่นนะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัยแต่งนะ กระจกไฟฟ้านะครับผม เกียร์ออโต้นะฮะแน่นอนครับพี่ซื้อกับผมเนี่ยเล่มเอกสารชุดโอนครบทุกคันนะครับผมนะ คันนี้ภาษี66นะภาษี66นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นนะครับ ยังไม่เปิดแอร์นี่นะครับพี่แอร์เย็นนะฮะแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมนะวิทยุใช้งานได้ปกติเลยนะครับวิทยุใช้งานได้ปกตินะเฮ้ยไม่ใช่วิทยุนะฮะใช้งานไม่ได้นะฮะแต่จะใช้เป็นระบบบลูทูธนะครับผมแล้วก็ AUX ผมเชื่อว่าสมัยนี้คงไม่มีใครฟังวิทยุกันแล้วแหละนะฮะ นะครับแต่สำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่จะเอาไปใช้งานวิทยุก็ไปต่อเพิ่มได้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับมาชมห้องเครื่องกันนะฮะ สีสันครับหลังคาก็ประมาณนี้นะพอดีฝนมันตกนะครับ พอดีล้างเสร็จแล้วนะฮะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับแล้วฝนมันก็ตกขึ้นมานะฮะ ห้องเครื่องครับพี่เครื่องเดินนิ่งๆนะพี่นะเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะพี่นะ เป็นไงครับพี่ว่านิ่งพอไหมนะครับ มาดูองไอมาดูไอกันครับ นี่นะเข้ามานี้นะเท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่าเดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะครับ นี่นะครับ ล้อแม็กพี่ล้อแม็กลายสวยๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้ล้อแม็กลายสวยๆเลยนะ นี่นะครับล้อแม็กลายสวยๆครับพี่นะ รายการการเก็บงานนะครับผมก็จะเก็บประมาณ 2-3 อย่างนะพี่นะ 2-3 อย่างนะฮะอย่างแรกนะครับทำวิทยุนะฮะทำวิทยุเฮ้ยไม่ใช่ทำเครื่องเสียงนะฮะให้มันใช้งานได้นะครับผมอย่างที่สองนะผมได้ทำการอะไรวะ เปลี่ยนลูกปืนดุมล้อหลังซ้ายไปครับผมนะ มันดังกึกกักๆนะฮะก็เลยเปลี่ยนไปให้นะครับ แล้วก็ล้อหน้านะครับยางมันบวมผมก็ทำการเปลี่ยนล้อหน้าเนี่ยเฮ้ยเปลี่ยนยางเนี่ยล้อหน้านะเปลี่ยนคู่ไปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะพี่คันนี้ก็ถือว่าเก็บงานอยู่นะ รถเพราะฉะนั้นว่าคันนี้ก็ถือว่าเก็บงานอยู่พอสมควรนะ ดับเครื่องก่อน เดี๋ยวจะพูดไม่ค่อยชัดนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ารถคันนี้เก็บงานอยู่พอสมควรนะครับผมเช็คระบบให้นะพี่นะ ทดสอบนะพี่ทดสอบการขับขี่นะฮะ300 กิโลนะครับผมทดสอบการขับขี่นะไม่ต่ำกว่า300 กิโลนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องความร้อนนะครับผมนะคันนี้ผมก็ต้องมั่นใจนะครับเพราะว่ารถส่วนมากนะที่ผมขายนะครับผม เอาไว้ขับส่งนะฮะขับส่งเพราะฉะนั้นคุณภาพเรื่องการขับขี่นะฮะมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมนะ เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะพี่นะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะฮะ ก็สามารถนะฮะมารับชมได้นะครับผมหรือจะวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับผมนะ อยู่อยุธยารถอยู่อยุธยาครับพี่ลาดบัวหลวงนะฮะรถอยู่อยุธยานะครับลาดบัวหลวงนะฮะ ตำบลลาดบัวหลวงอำเภอลาดบัวหลวงนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมขออนุญาตปิดห้องเครื่องก่อนนะครับ ทำคนเดียวมันก็จะ ตะกุกตะกักหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ผมคาดไฟหน้าไปแล้วครับพี่เป็นไงสวยๆไหม นะฮะแค่ชุดไฟหน้านี้ก็ประมาณ 1,900นะครับผมชุดไฟหน้านะครับมันเป็นชุดไฟหน้าแต่งนะ ชุดไฟหน้าแต่งนะพี่สวยๆเลยนะครับผมรถคันนี้นะฮะจัดทรงมาให้นะพี่จัดทรงมาให้หล่อๆเลยนะครับผมนะ สวยพี่สวยนะฮะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ ลืมนะฮะลืมเปิดตอนหลังให้ดูนะครับผม นี่นะเป็นเบาะนะก็ไม่ขี้เหร่นะใช้งานได้อยู่ไม่มีคงไม่ขาดนะครับแต่เบาะหน้าไม่ค่อยสวยก็เลยซื้อชุดคลุมมาแล้วคลุมมันนะครับผมนะ เป็นเบาะแต่งครับพี่นะฮะใช้งานได้ครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะ เบอร์โทรครับพี่ 095 970 5648 นะครับอีกทีนะครับ 095 970 5648 นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ตรง ชื่อคลิปอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่สนใจนะฮะกับราคาค่าตัวนะฮะ 27,900 บาทเท่านั้นนะฮะ 27,900 บาทเท่านั้นนะฮะงดต่อนะราคานี้นะครับผมนะ โทรมาครับพี่นะฮะวิดีโอคอลดูของได้นะฮะวิดีโอคอลดูเอกสารได้นะครับผมหรือจะให้วิดีโอคอลขับรถให้ดูก็ได้นะครับผมนะ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมแม็กรถบ้านอยุธยาครับ